สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสร้างแอปพลิเคชัน AR เต็มรูปแบบเลย โดยจะพูดถึงในส่วนของการจัดซีนต่างๆ ประกอบด้วยหน้าเมนู หน้า AR และหน้าผู้จัดทำ โดยเราจะเริ่มจากการสร้างโปรเจกต์ใหม่เลย เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้ไปคลิกที่ New ตั้งชื่อโปรเจกต์ คลิกเลือกที่จัดเก็บ คลิก Select Folder แล้วคลิก Create Project เมื่อเข้ามาที่ Unity แล้ว ให้ไปที่โฟลเดอร์ Scenes แล้วเปลี่ยนชื่อซีนโดยการคลิกขวา Rename แล้วกำหนดชื่อไฟล์ จากตัวอย่างจะให้ไฟล์นี้เป็นหน้าเมนู เลยตั้งชื่อว่า Main Menu จากนั้นให้บันทึกซีนโดยการไปที่เมนูไฟล์ Save Scene จากนั้นให้สร้างซีนใหม่ ทำได้โดยการไปที่เมนูไฟล์ New Scene แล้วก็บันทึกซีนใหม่ โดยการไปที่ไฟล์ Save Scene As ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Scenes กำหนดชื่อซีน จากตัวอย่างจะให้ไฟล์นี้เป็นซีนแสดง AR ก็เลยตั้งชื่อไฟล์ว่า Fruit Vocab AR แล้วคลิก Save ถัดไปเราก็จะสร้างซีนใหม่อีก ก็ให้ไปที่เมนู ไฟล์ New Scene แล้วก็บันทึกซีนใหม่ โดยการไปที่ ไฟล์ Save Scene As ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Scenes กำหนดชื่อซีน จากตัวอย่างจะให้ไฟล์นี้เป็นซีนแสดงชื่อผู้จัดทำ ก็เลยตั้งชื่อไฟล์ว่า Author แล้วคลิก Save พอเราได้ซีนต่างๆครบแล้ว เราก็ไปที่โฟลเดอร์ Scene แล้วดับเบิลคลิกซีน Main Menu เราจะมาออกแบบหน้าเมนูหลักกัน เริ่มจากการไปที่เมนู Game Object UI Image เพื่อให้ง่ายต่อการออกแบบ จะปรับมุมมองเป็น 2 มิติ โดยการไปคลิกที่ 2D จากนั้นให้ไปคลิกที่ Canvas แล้วไปที่ Panel Inspector กำหนด UI Scale Mode เป็น Scale with Screen Size แล้วกำหนด Reference Resolution จากตัวอย่างเป็น 1280 คูณ 720 แล้วก็ไปคลิกที่ Image ใน Panel Hierarchy แล้วคลิกขวา Rename แล้วกำหนดชื่อตามต้องการ แล้วก็ไปที่ Panel Inspector เพื่อกำหนด Anchor Preset ให้ยืดเต็มจอ Canvas โดยคลิกที่ Stretch แล้วกำหนด Left 0 Right 0 Top 0 และ Bottom 0 เราก็จะได้ผืนสีขาวยืดเต็มหน้า Canvas พอดี ต่อไปเราก็จะนำไฟล์รูปภาพกราฟิกเข้ามา ให้ไปที่โฟลเดอร์ Assets แล้วสร้างโฟลเดอร์ใหม่ โดยการคลิกขวา Create Folder กำหนดชื่อโฟลเดอร์ตามต้องการ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่สร้างขึ้น แล้วไปที่ไฟล์ที่เตรียมไว้ เลือกไฟล์ทั้งหมดที่ต้องการใช้ แล้วลากมาไว้ใน Unity ในโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้น เมื่อนำรูปภาพเข้ามาแล้ว ให้เลือกไฟล์รูปภาพทั้งหมด แล้วไปที่ Panel Inspector กำหนด Texture Type เป็น Sprite 2D and UI คลิก Apply แล้วไปคลิกที่ Image ตอนนี้ชื่อ BG Main Menu ให้คลิกลากรูปภาพพื้นหลัง ไปวางไว้ที่ Source Image ใน Panel Inspector เมื่อได้พื้นหลังแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้างปุ่มเมนู ให้ไปคลิกขวาที่ BG Main Menu UI Button แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Button โดยการคลิกขวา Rename แล้วก็กำหนดชื่อปุ่มให้เข้าใจว่าเป็นปุ่มอะไร จากตัวอย่างเป็น Button AR เพื่อสื่อว่าแตะปุ่มนี้แล้วเข้าสู่โหมด AR ทีนี้เราได้เตรียมไฟล์รูปภาพสำหรับปุ่มไว้แล้ว เราจะลบข้อความปุ่มออก ให้คลี่ Button ออกมา จะเจอ Text ให้ลบออกโดยการคลิกขวา Delete ต่อไปให้ไปคลิกที่ Button AR แล้วลากไฟล์รูปภาพปุ่มไปไว้ที่ Source Image แล้วก็ไปปรับขนาดและตำแหน่งตามต้องการ สำหรับปุ่มอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกัน เราก็ไปคลิกขวาที่ BG Main Menu UI Button แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Button โดยการคลิกขวา Rename กำหนดชื่อปุ่ม จากตัวอย่างเป็น Button Author เพื่อสื่อว่าแตะปุ่มนี้แล้วจะแสดงผู้จัดทำ จากนั้นคลี่ Button ออกมา แล้วลบ Text ออก โดยการคลิกขวา Delete ต่อไปให้คลิกที่ Button Author แล้วลากไฟล์รูปภาพปุ่มไปไว้ที่ Source Image แล้วก็ไปปรับขนาดและตำแหน่งตามต้องการ อีกปุ่มหนึ่งก็ทำเหมือนเดิม เราก็ไปคลิกขวาที่ BG Main Menu UI Button แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Button โดยการคลิกขวา Rename กำหนดชื่อปุ่ม จากตัวอย่างเป็น Button Exit เพื่อสื่อว่าแตะปุ่มนี้แล้วจะออกจากแอป จากนั้นคลี่ Button ออกมา แล้วลบ Text ออก โดยการคลิกขวา Delete ต่อไปให้คลิกที่ Button Exit แล้วลากไฟล์รูปภาพปุ่มไปไว้ที่ Source Image แล้วก็ไปปรับขนาดและตำแหน่งตามต้องการ เมื่อจัดหน้าเมนูหลักเสร็จแล้ว ให้บันทึกซีน โดยไปที่ไฟล์ Save Scene ต่อไปเราก็ไปจัดการซีน Other เราก็ไปที่โฟลเดอร์ซีน แล้วดับเบิลคลิกที่ซีน Other แล้วไปที่เมนู Game Object UI Image จากนั้นให้ไปคลิกที่ Canvas แล้วไปที่ Panel Inspector กำหนด UI Scale Mode เป็น Scale with Screen Size แล้วกำหนด Reference Resolution จากตัวอย่างเป็น 1280 คูณ 720 แล้วก็ไปคลิกที่ Image ใน Panel Hierarchy แล้วคลิกขวา Rename แล้วกำหนดชื่อตามต้องการ แล้วก็ไปที่ Panel Inspector เพื่อกำหนด Anchor Preset ให้ยืดเต็มจอ Canvas โดยคลิกที่ Stretch แล้วกำหนด Left 0 Right 0 Top 0 และ Bottom 0 เราก็จะได้ผืนสีขาวยืดเต็มหน้า Canvas พอดี ต่อไปเราก็จะใส่รูปภาพพื้นหลังให้ Canvas เราก็ไปที่โฟลเดอร์ Graphics แล้วคลิกที่ไฟล์รูปภาพค้างไว้ แล้วลากไปวางไว้ที่ Source Image ทีนี้ในซีนนี้จะต้องสร้างปุ่มย้อนกลับ เพื่อให้กลับไปหน้าเมนูหลักได้ เราก็ไปคลิกขวาที่ Image ตอนนี้ชื่อ BG Other UI Button แล้วก็เปลี่ยนชื่อโดยการคลิกขวา Rename แล้วกำหนดชื่อตามต้องการ จากนั้นให้คลี่ Button ออกมา แล้วลบ Text ออก โดยการคลิกขวา Delete จากนั้นให้ไปคลิกที่ Button Back แล้วก็ไปคลิกที่รูปภาพค้างไว้ แล้วลากไปวางที่ Source Image สำหรับปุ่มนี้ เราจะยึดตำแหน่งจากมุมบนด้านซ้ายของจอ เราก็คลิก Top Left แล้วเราก็กำหนดตำแหน่งและขนาดตามต้องการ เมื่อจัดการหน้าผู้จัดทำเสร็จแล้ว ก็บันทึกซีน โดยการไปที่ไฟล์ Save Scene เอาล่ะ ต่อไปเราก็ไปจัดการซีน AR ของเรา เราก็ไปดับเบิลคลิกที่ซีน Fruit Vocab AR ให้เราสร้างสื่อ AR ในรูปแบบต่างๆที่เราต้องการได้เลย จากนั้นเราก็ไปจัดการ Canvas เราก็ปรับมุมมองให้เป็น 2 มิติก่อน โดยการคลิก 2D ซึ่งในซีนนี้ก็ต้องการปุ่มกลับหน้าเมนูหลักเช่นเดียวกับหน้าผู้จัดทำ เราก็ไปสร้างปุ่ม โดยไปที่เมนู Game Object UI Button แล้วไปคลิกที่ Canvas ไปที่ Panel Inspector กำหนด UI Scale Mode เป็น Scale with Screen Size กำหนด Reference Resolution เป็น 1280 คูณ 720 แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อ Button โดยการคลิกขวา Rename กำหนดชื่อปุ่ม แล้วก็คลี่ Button ออกมา ให้ลบ Text ออก โดยการคลิกขวาที่ Text Delete จากนั้นให้คลิกที่ Button Back ไปที่โฟลเดอร์ Graphics แล้วคลิกลากรูปภาพไปวางไว้ที่ Source Image ใน Panel Inspector แล้วก็กำหนด Anchor Presets โดยยึดจากมุมบนด้านซ้ายของจอ เราก็คลิก Top Left แล้วเราก็กำหนดตำแหน่งและขนาดตามต้องการ เมื่อจัดหน้า AR เสร็จแล้ว ก็บันทึกซีน โดยการไปที่ไฟล์ Save Scene เอาละครับ ตอนนี้เราก็จัดการซีนครบทุกซีนตามที่เราต้องการแล้ว ในคลิปถัดไป เราจะมาลงมือเขียนโค้ด เพื่อสั่งการให้ปุ่มที่เราสร้างขึ้น สามารถกดและทำงานได้ตามที่ต้องการสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามคอนเทนต์ทั้งหมดได้ที่ Website touchpoint.in.th และ facebook.com/touchpoint.in.th ครับ